สวัสดีค่ะป้าชอบเกม Minecraft นะคะใน Harem Hardcore นั่นเองนะคะกับ ก็มีตามนี้เองนะคะ คือเราอัดคลิปแล้วเราอัดพลาดคนเดียวในกลุ่มฉะนั้นเราก็ต้องมาอัดใหม่ตรงนี้นะคะ โอเค ไปลุยกันเลย แล้วเว้ย
เจอลาพิสแล้ว
โอเค
มิลินนี่มันเอกลบเลยนะมันจะเจอ
เรากลับมาแล้ว
เพชรเหรอ เราควรจะไป Y11 ปะ ไม่มีเสียงตอบรับจากสายที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่ครั้งค่ะ
นะครับ ของก็น่าจะหายไปแล้วฮะ
ไม่ทำ
น่าจะหาย
ผม
ไม่
แล้วล่ะพี่
ฉะนั้นขอไปก่อนนะครับ เจอกันไม่ใช่ต้องไปนะครับ
ไปไหน
ติดธุระ
อืม
เจอกันครับ ขอให้นุ้ยอยู่คนเดียวตามสบายไป
ไม่
ขอบคุณครับผม
นี่ Y อะไร Y 11
ทำ
อ๋อหนูเจอทองแล้ว
แบบหาของอะไรของหาย
อะไร
เราเจอ redstone
พี่แป้ง
โอ้ของ
ฮะ
ขุดให้หน่อยดิขุด redstone ไม่ได้
หายเพชรไม่กี่เม็ดเอง 11 เม็ดเองเด็ก
โอ้โหนั่น
เพชร
ไม่มีอ่ะ
คือไม่กี่เม็ดนะพี่
15เม็ดเอง เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ก็ได้15เม็ดอ่ะ
จะเป็นเราเนี่ยเราเสียดายแย่เลยนะ
อู้เหล็ก อู้เหล็กอุ้ยพี่แป้งเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
30 นาทีก็หาเจอแล้ว15 เม็ดอ่ะโอ้
เยี่ยม
โอเคครับบาย
เจอเหล็กแล้ว
ครับผมเจอกันครับ
เจอกันครับ โชคดีครับ
เดี๋ยวนะครับ
ขอให้อยู่อย่างสุขสันต์นะครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผม
ครับ ขอ
เยี่ยม
แล้วผมจะ
ให้นุ้ยอย่าง
เหล็ก
คุยกับใคร
สุขสันต์นะครับ
แล้วผมจะคุยกับใครอ่ะ
ก็มีผู้หญิงห้าคนก็คุยดีครับ
อ๋อ
<laughs>
พี่สี่สี่
อืม มันจะเข้าคอไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ ผู้หญิง 5 คน
ใช่มีอยู่สี่
หัวเราะแบบไร้กาจ
สี่สี่สี่พูดผิด ก็มีอยู่สี่
หัวเราะแบบไร้กาจ
เดี๋ยวหญิงห้าคนทามนายเป็นหญิงด้วยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่กูเป็นชายเว้ย
เอ้ ยเอ้
แต่มึงเป็นผู้หญิงไง
ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
เอาง่ายเป็นหมดเลย
อืม
เนี่ยก็นุ้ยเป็นผู้หญิงไงเพิ่มอีกคนนึงเป็นห้าไง
เดี๋ยวไปลงถ้ำดีกว่าเดี๋ยวมานะ ลงถ้ำดีกว่า
ถ้าเกิดยังไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นผู้หญิงผมไม่รู้แบบบอกให้นะเว้ย
อ่
<laughs>
มึงเคยเห็นผู้ชายตบหน้าผู้ชายเปล่า
า
โชคดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับ
ดูดิค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยคาโตคาไม่บอกเรา
มีไม้ไหมอ่ะ
มีถั่วไหม
อ่ะ
ไป
จะ
มึงมีอีกแล้ว
อาจจะ
ผมสตันเลย โอ้โห มืดอีกแล้ว
ทำไมมันต้องโอ้โหด้วย
ไม่เป็นไรเราอยู่ในกับเราใช่ไหม
ไป ลงถ้ำ
เราทำแล้วมุ้ยไม่ต้องทำเปลือง
แห่งความทรงจำดีกว่า
ทำเป็นความทรงจ
ถ้ำแห่งความทรงจำ
เนี่ย
ำอ้าวพี่ลินครับผมอ้าวอ้าวอ้าอ้าอ้าว
พี่มาหาเตา เอาเหล็กไป
อืม
ใครมันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอะไรวะน่ะ
What the fuck?
อะไรนะพี่เมื่อกี้พี่บอ กว่าอะไรนะ
What the fuck?
แยะ
กดตรงนี้ดีกว่า
อ่ะก็จริงปะล่ะก็เองอะไร แจ๊ะแจ๊ะอะไรนะ
อุ้ยพี่หนูเจอวิช
Wish
โอ้ I wish
Wish <laughs>
นี่มันคำพูดในวันคริสต์มาสปะ
ตกเข้าไป ตกน้ำตา
ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เข้า
ก็เล่นไมน์คราฟกันอยู่นี่ไง
บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉัน
อ๋อ อย่าน้องเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ขอให้เห็นใจฮะอะไร
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ไม่ดีไม่ดี
อ่า
หยุดเลยหยุดเลย
คนร้องเพราะเสียงเหมือนเลยใช่ไหมเออก็แบบ
เออมันก็เลยติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ติดลิขสิทธิ์ไงเออ
ไม่น้องเห็นลิขสิทธิ์มันจะมีหมาร้องเพลงอยู่อ่ะเออนั่นแหละมันจะติดคลิปนั้นว่ะพี่ก็ไม่รู้อุ้ยโทษโทษโทษ
แต่ถ้าคนร้องอะร้องแบบ
โดน
เข้าไปบีบน้ำตาแล้วบีบเนี่ยไม่ติด
บีบเข้าไปบีบน้ำตาแล้วบีบมือฉัน
พี่เกลียดเสียงขำพวกแกมาก
จริงเหรอ
ขอร้องเห็น
เออต้องพูด
เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่ทำผิดกับฉัน
ถึงจะไม่ติด
แกไปขับเสพาเถอะ
เธอยกโทษให้เธอได้ไหมน่าเห็นใจเธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเอง
อือฮะอือฮะ
ใช่เป็นกรมาเลย
เป็นกรเลย
ก่อน
แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉัน
เธอจะกลับมาหาฉันไหม
โอเค
ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่เขาบอกเธอ
ก็ตอนนั้น
เธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร
บอกเธอ ทำอะไรเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง
สักพักคุณผู้ชมจะบอกว่า
มัน
ไว้แล้วเธอจะเลือกเขา
จะร้องอะไรนักหนา
อืม
ยังจำได้ไหมที่รักอ้าวอ้าวเฮ้ย
ที่รัก
บวช
เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับ
โอ้
พี่ลก
เพราะว่าเราหนีเพื่อนที่โรงเรียนเราพดเลยนะ
เฮ้ยวิ่งวิชอีกแล้วเนี่ย
บอกให้มาแสนสุขอ่ะ
โดนจนได้ อู้โดนทั้งอีสแตนนาเมดโดนทั้งโอ้โหตายตายตาย
โอ้โห
มาอยู่เมืองแสนสุขกับเราเถอะ
อู้ทางนี้ก็มีซอมบี้โอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วอันนี้เรื่องจริง
ตายตายตาย
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก
เจะเล็ก
มุ้ยเราขอเหล็กนะ
ไม่ให้
ใช้สเต็ปการวางบล็อกสุด
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ ไม่ไม่มีไม้เจ๊
พวกแกอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เอาละ
เจ๊
เราอยู่เมืองแสนสุขกัน
เจ๊เจ๊อยู่ในเหมือง alone
มิลินมิลินมิลินเขามีไม้มาตรง
นะ
เหมืองแห่งความเหมืองแห่งความ
ที่เผาเหล็ก
alone
มันใช้เยอะนะเดี๋ยวเราไปตัดแป๊บ
แกตายแล้ว
ที่บอกว่าเธอจะเลือก
แต่ไม่มีวันกลับมา
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนพี่เห็นผ่านทับ
ตุ๊ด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 
นั่นใช่ไหม มันนั่นใช่ไหม
น่ารักไว้ฐานทับเรา
อืม น่ารักน่ารักด้วยนะ
อุ้ย spider อุ้ยอุ้ยตรงนั้นใช่ไหมมันมีประตูทางเข้าอยู่พี่ต้องเข้าไปแล้ว
จะทำยังไงดี
ได้ทุกคน
เปิดใหม่นะเปิดนะ 3 2 1
อ่ะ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 ฮะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง